ปลาอิหยังนี่
ดังดีประมง
ตะโกกก็บ่แม่นบ่
ทำเหมือนทำเป็นดีแต่ว่า มันแบบคอยว่าเจ้าเหรอเจ้าต้องเรียกมองก่อนหรอก
นี่แหละซีมกัน
มาชิม
เอามันคือบ่มีนั่นใช่วะ
เดี๋ยวตำแล้วกันตำแล้วกัน
มีแต่จังซี่บ่
รุ่น
แหลกบ่
ทำมองใส่จริงๆผม
ตำให้มันแหลกเลย
ฮะ
อยู่
ตำแหลกเลยตำแหลก
ทำ ทำบทมันบ่
อืมตำหมดเลย
โอเค
เออตำข้าวแล้วกันเนาะ
อือหือของแท้
ลาบปลาเนาะ
นี่เหรอ
มันบ่ข้าว
อือ
อันนี้มาแจกข้าวด้วยเนี่ย
เนี่ย
เขาไปทางไหนล่ะ
สองทิศสองทิศ
อยู่ในท้องพิษนั่นเด้
เอา
เดี๋ยวตะกี้อยุคางแคมบักหลาย
ตำตำบักหุ่งปะทะลาบปลาได้อพี่น้องกันนะ
ของแท้
อันใดสิเบิดก่อนกัน
อ๋อตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่งแล้ว
เคย
แต่หญิงกับชายใครจะง่ายกว่ากัน
เขาเสี่ยวเมียวกับเขากอดคอกันค่อยๆเอง
หั่นทั้งเปลือกเลยนี่เลยหอม
ดังกระทืบแรงมันเลย
อะไร ไม่ทันแล้ว
ๆอืม
พี่เล็กพี่เล็ก
ได้หลายเลย
เอามะนาวมาให้ผมอีกหน่อย สักสองลูก
ช่วยมาใส่ใบไอ้นี่ก่อนนะ ใบมะกรูดไอ้ มันปิวอะใส่อีกไง เยอะแยะอยู่แล้ว
ตัวหนึ่งไม่ให้ยึดตัดเลย
เดี๋ยวหั่นเห็นขีดๆไปเลย
อืม
หั่นเอาน้ำทิมนะ
ครับ
ไม่ต้องใช้ต้มแล้วมันเพราะว่ามันบ่คักอันนี้เมนูก้อยปลาครับก้อยปลาโอ้มือไปเหี่ยวล่างแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยังยังล้างแล้วล้างแล้ว
ว่า
เอ้ย
ตายตาย
สะอาดด้วยมือเรา
ปลาโจกปลาโจกครับก้อยปลาโจกครับ
ต้นน้ำนี่ใส่ต้มพอดีเลยนี่
อืม
ใส่ต้มพอดีเลย
แล้วแต่ธรรมะใครมัก
นี่นะครับนี่ คือวิธีการทำเราก็คั้นให้ ภาษาบ้านเราเรียกเอื้อนว่าคั้น
คันยังไงคันยังไงเนี่ยทำท่าคัน
นี่นี่เลยครับนี่
บางทีเสียงภาคเราอาจจะบซัดเท่าไรเด้อ
เสียงเสียงในฟิล์ม
เสียงในฟิล์ม
นี่นะครับ
อืม
สังเกตที่มือ สังเกตที่มือนะครับ ขาวแล้วขาวแล้วนะนี่ ขาวแล้ว มือขาวแล้วครับ <laughs> มือขาวแล้ว
โอ้ ไม่ต้องใส่เกลือเลยดิ
ไม่ต้องใส่เกลือครับนี่
โอ้โอ้
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ละก้อยปลาปลาสั้นส้มตำมาเลย
ครับบักคุ้งบักคุ้ง
อืม
นำเข้าไปครับนำเข้าไป
สงสัยตำหมูหงสิเบิดก่อนเนี่ย
เบิดนั่นแหล้วเออเพราะว่ามันเป็นเมนูที่เสร็จก่อนหมู่นะ
อืม
ขนาดตำมาสองอาทิตย์ได้เลยนี่เบิดคู่มือ
เบิดคู่มือเนาะ
อืม
เอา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 ไปแล้ว
กินปลาร้านี่ทะลุจอขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นอันนั้นอยู่โอ้ยเนาะบ่กองกันน้ำก็บ่ไหลห่างเอ้ย
นี่ยังเอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อเมนูยำเที่ยง ขาดบ่ได้
บ่ได้คือ
พูดนะ
ท่านขาดนีนบ่ต้องเขาน้อยขาแม่รวด
ส้มตำพริกแห้ง แม่นน่ะ
เฮ้ย
ลาบปลาลาบปลานะลาบปลานะเมนูอ่ะยัง
เป็นไง
เรารู้ไอ้ก้าวมันกินเยอะเราก็เลยให้ใส่เต็มที่เลย
อืมคือเก่า เหยาะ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 หอมมาเลย
เอาพอ
เอาเทเทครับ
แซ่บคือเก่า
ชิมก่อนดิชิมก่อน
นะ
เอาชิมกันชิมกัน
สั่งซีมเหรอ
ไหนชิมชิมก่อน
ไม่ต้องชิมบ่
เออจากจากจากน้อยจากน้อย
เอา
เผ็ดจนปากโบหมดเลยน่ะ
เออ
ใส่ใส่พากินแบบเท่ๆเอ
โอ้ย มัน้
ย
หน่อยโพด
โอ้ย
มันสิแสบท้อง
มันหยิบบ่ได้เนาะ
เอาเอาเอา
อ่าอ่าซ่อนหน่อย
อ่า
ถ้าเปิดไปน้ำอ่ะเขาบอกจะ
อืม
อืม
ของแท้
ปิดแต่มันก็ไม่ไหล
นั่น
สุดยอด สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
จับดี
เซฟด้วยนี่
เด็ดแต่ว่า
อืมเชฟเนาะ
บ่ บ่แม่นเซฟขับรถด้วยนี่
เทียบตำบักฮง
เชฟอาหาร
เซฟตำบักหุ่งเออ เอาเอาเฮ้ยขวดขวด เสียงขวด
เอ้ย
ไป
ๆแซ่บจน
ไล่
อ
โคก
เฮีย
ืม
ของแท้แล้วเนี่ย
แท้ของแท้เนี่ยเนี่ยนะพี่โนก็ไม่ว่างสักทีนี่
บอกให้มาทางนี้เลย เออ
เอาก่อไฟทำไม
แซ่บเพิ่งเอา
อืม เสียพวกเขา
พริกแกงเลยพริกแกงเลย
เอาเอาเอา
เดี๋ยวปิวเขาตาทางนั้นแหละ
เอา
เอาแมนบ่ล่ะ
แมนนี่ละ
ใส่หลายปานนั้นล่ะ
อืม
ตัวนี้จะเพิ่งถ่ายเด้อช่วงใส่ชูรสเนี่ย
ใส่รถใส่รถใส่รถพี่เก่าหั่นล่ะ
ใส่ซ่องหน่อยๆเองดอก
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
เดี๋ยว
โอ้ยพอพอพอ
เอาเอาเอา
โอ้
เออเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวก็หล่นหมดหรอก
เดี๋ยวเซ็นเซอร์เอา
ใส่หลายเสียบหลาย
ใส่ไรเสียบไร
เอาน้ำปลาได้น้ำปลา
น้ำปลาเยอะๆเนาะ
ไม่เอา อันนี้เลย เอาถุงมืออะใส่
โอ้เบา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 
พอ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 
ไม่พอเลยอะบอกพอไม่พอ
ขั้นเกลือเราด้วยน่ะ
ฮะ
ขั้นเกลือไปเลยเด้อน่ะ
ตายแล้ว
อื
หอมหน่อย
เทเข้าไปเทเข้าไปครับ
เอ้ ย
ทีนี้มือคั้นครับ มือคั้น
สาวๆเห็นในบกล้าจำนม
โอ้ยบ่ได้สิจับมันเนาะมันสากเนาะ
สาวๆเห็นบกล้าจำนมหน่อยยัง
อืม
เอาซิมดูซิมดู
อย่าจับอย่าจับมันสากไปดิ
เดี๋ยวนะครับ ดู
แต่เผ็ดไม่ไม่พอ
สองขวดแล้วเนี่ย
พริกอะ
เด็ดเด็ด
พริกอะพริกอะ
อือหื
พริกพริกพริกยังใส่ไป
อ
ใส่แล้วใส่แล้ว
ได้แล้ว
นั่นมันยังมันยังไม่เผ็ดเท่าไหร่
เอาไปเถอะโอ
เอา
เออพอพอ
้
เนี่ย
เฮ้ย
ต้องมีลูกโดดอีกนะ
เอาเอา
เอาไว้เป็นลูกโดดด้วยนะ
มาลูกโดดลูกโดดเออ
เอาซิมซิมซิม
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
ใส่ปลาแดกน้ำมันตัว
เออก็น้ำปลาร้าน้ำปลาร้ามันจะได้หอม
เอาเอา
โอ
หน่อยๆอ่ะ
้
เออ
ดาราเกาหลีนี่ก็กินก้อยเป็นเนาะ
ผิดสูตรยังไงวะ
ว่าเนี่ย
อืม
โอ้ว่าแม่งเขาพาผมทิ้งหมดแล้วบ่
สิซื้อมายำเบียร์เลยอิ่มเข่าก่อนแล้วบ่ได้กินฮอดเข่า
เอาผู้ใดสิขัวขัวเด้อ
หัวก่อนหัวก่อนหัว
เอา
บ่ต้องกลัวดอกบ่มีแล้ว
มามาดิขวามา
เอาขัวขัว
ว่าว่าว่าเออ
โอ้ ย
อืมเป็นไงเป็นไง
มันต้องกินสุกน้อยใช่ไหม
เอาเอาแบ่งแบ่งดิบใส่ถ้วยนะ
อืมแบ่งไปจังหน่อยก็ได้
เออ
กินดิบอร่อยกว่า
ดิบอะไรกันนะ
เออ
กินดิบอร่อยกว่าคั่วมาอีก
บ่
นี่อันนี้ต้มมันเนี่ย ก็เนี่ย
ใครจะกินสุก
หืม
เอาไว้ต้มเนี่ย
บ่บ่ขวดจังหน่อยก็ได้กู
ถ้า ถ้ากินสุกต้องกินตั้งแต่เมื่อวานนะ
ใช่
นะ
วันนี้วันเสาร์แล้ว
โอ้ว่ะอ๋อ
อ้าว
แซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้อะระดับโปรเจกต์มาเฮ็ดให้กินน่ะ
อ้าวอ้าวอ้าว วันวันนี้ก่อนกิน
อืม
ยอดปะล่ะ
ข้าว
สุด
เออสุด
นะมี
ยอดว่าล่ะ
ยอดเลย
ปัญหาซะแล้ว
อืม
มีปัญหาแล้ว
อืม
มีปัญหาซะแล้ว
อนาคตเราจะไปทำ
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ
ร้านอาหารขายบ่
อืม
อร่อยหกสกปรกสิบ
อืม
เฮ้ย
อืม
อะไรนะยัง
เออ
กับข้าวหลายโพด
กับข้าว
หายไป
อืม
หลายโพด
ไหนเนี่ย
หลายโพด
มีหลักฐานเลยเนี่ย
มันมันแม่นกับข้าวบ่ล่ะเนี่ย
ตายหาแล้ว
เอ้ยเทลงไปเทลงไป มันคือหยังเอ้ย
โอ้ยซื้อมาหน่อยครับวะ
เอาไอ้ก้าวมึงสั่งข้าวกล่องมามากินข้าวเหนียวนี่เหรอ
อืม อืม
โอ้โหมึง
จัดไป
โอ้ประสันกันเลยบ่นี่
โอ้ยประชันกันเลยวะหยังต่อหยังละ
อืมถ้าบ่ไหวแล้วต้ม
บ่ไหวแล้วเริ่มจะ
เอาเอาลุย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 โอ้
เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
คนถ่ายไม่ได้กิน
เอา
คนกินไม่ได้ถ่าย
อืม นี
อืม
่
รอก่อนนะ
อืม อืม
บ่ายสองก็กิน
เอาลุยลุยลุย
ลุยลุยลุยก่อนลุยก่อน
นั่นนั่นขัวบ่ได้ขัวเลยเห็นบ่
อืม อืมเอาหัวออก
อืม
บ่ห้ามแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม
เที่ยงแล้ว
เสียงแล้วเสียงบ่เสียง
สักเที่ยงบ่เที่ยง
อืมบ่ห้ามแล้ว
แซ่บเว้ย
อืม
แซ่บบ่
ช่วย
อืม ของแท้เนาะ
โอ้ย
ผมแพ้
นี่เจ้าสิเสียกอบให้มันได้หมื้อแลงเนี่ย
อืม
กินกี่มื้อมันน่ะ
อืมว่างว่างยาว่างยา
วางยาแล้ว
เอาไปไหนซะล่ะ
อืม
หัวหน้ามา
อืม
โอ้หัวหน้ามา
อืมเอาเอามาเด้อพี่น้องเที่ยงแล้ว
โอ้
อืม
ลุย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
วันข้าวต้มตอนเที่ยงอะไรทางเนาะ
เจ้าเจ้าอยู่ไหนล่ะ หัวหน้ามาท่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าลาบเป็ดเด้อ
นับเล็บ
เดี๋ยวไป
สองเดือนน่ะ
อร่อยหลายเนาะ มาไปยัง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บมาพี่มา
โอ้โห
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมนูนี่ต้องจัดให้เบิ่ง
เอา
อืม เนี่ย อืมบ่มีดอกยักษ์อะในโลกบ่มีดอกยักษ์อะเป็นแต่นี่ในท่านนี่แหละยักษ์อยู่เนี่ยเนี่ย
เห็นบ่ จักแล้วได้ยินแต่ว่าปอบ
เนี่ย
มีหอดปอบ
นั่นแหล้วมีแต่ปอบนะ
อืม
ยังเหรอ
มันท่าเทพิษลงดินเนาะ
ไม่อ้อมต้มสุกแล้วโยนให้หมากินเลยนะ
อืมอืม
ต้มตอนนี้จะกินตอนไหนนะ
ตอนตีก๊อฟพอดีนะฮะเข้าแผลเลยเป๊ะ
ใส่อันนี้อันนี้
อันนี้มาแม่หัวหน้าหัวหน้าแม่แม่
อะไร
ตัวน้ำตัวน้ำนี่
มะนาวอีกมะนาว
สุดยอดอ่ะมะนาวครับ
มะนาวอยู่นู่น
แม่ตัวน้ำ
เพียงหนึ่ง
สุดยอดมันต้องมะพร้าวนะ
ไหน
ไข่ต้มเหรอ
มาพี่พี่โรดมา
เอาเลย
ต้ม
อร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยเห็นไหม
อืม
นะอ้อม
ที่เราทำกับเขายังได้ก็เสียบ
เออ
สุดยอดมันต้องมะพร้าวนะ
แซ่บแซ่บ
ที่เราทำกับเขายังได้ก็เสียบ
กินกับคนแปลกหน้าไม่ได้
อย่าตันอย่าตัน
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยกินแล้ว
มีการตบมืออีก
แซ่บแซ่บ
กิน แคลเซียมสูงเนี่ย
เออ
โอ้สลัดเดียวสลัดเดียว
แคลเซียมสูง
โอ
โอ้สลัดอยู่
้
แคลเซียมสูงอะกินหัวปลาน่ะ
บอกแล้วครับที่เราทำกับข้าวไงก็อร่อย
นี่
อืม
ฮะ
สาวแตก
อ่าเสร็จ.